สวัสดีค่ะช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ มาดูท้องฟ้ายามแลงนะคะ
ยามแรงค่ำลง
เห็นไหมท้องฟ้ายามแลงสวยมากเลย
สวดมนต์ไหมคืนนี้
จ้า
อ๋อพอดีซื้อมาแล้วขอบคุณมากแม่ดา
สวัสดีจ้า
ค่ะ
คราวนี้ซื้อไปเลย
คุณพี่ราวาน
เดี๋ยวจะได้มาดูสวัสดีค่ะ
อ๋อซื้อร้านป้าหวังบ่
นอนนี่ไม่ได้คืนเนี้ย
ไม่นอนค่ะสวดมนต์สวดมนต์เสร็จก็จะ
กลับบ้าน
ใหม่นะคะ น้องใหม่ล่าสุดค่ะ กดติดตามสนับสนุนให้ความเมตตาหยาดเพชรชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อยากไปชแนล
ค่ะ
วันนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วคะ
เอ่อสองร้อยหกสิบห้าท่าน
สองหกสิบห้าท่านแล้วนะคะ
ค่ะ
ให้ดูให้ดูท้องฟ้ายามแลงนะคะสวยงามมากนะคะ
ช่วยติดตามสนับสนุนหยาดเพชรด้วยนะคะเอฟซีที่น่ารักทุกท่าน
เสียงออกเสียงออกอย่าลืมนะคะ
อันนี้คือพระอาทิตย์
นะคะ ค่ะ รวมทั้งเจ้าของช่องด้วยน่ารักมากเลยค่ะ
ตกภูเขาแล้วนะคะ
แล้วอะไรคะวันนี้กินข้าวเย็นหรือยังคะ
ลดหุ่นกินเมื่อกี้แล้วก็ออกมาค่ะหลังจากนี้ก็จะไม่กินแล้วค่ะ ลดไม่ให้มันอ้วนขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าผอม แต่ถ้าเกิดแอบเผลอก็นมไวตามิน ก็มันลดยากเนาะเราอายุมากเนาะ ฝากช่องหยาดเพชรชาแนลสองนะคะ เอฟ ซี ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องต้องกดคำว่าสองด้วยใช่ไหม
ไม่ค่ะ ขอโทษค่ะ อันนั้นช่อง ช่องหยาดเพชรชาแนลค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กดค่ะ กดเข้ามาแล้วก็หน้าตาแบบนี้นะคะ บองแบวบองแบว
วันนี้กินยายังคะ
วันนี้กินยาแล้วค่ะ
เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนจากเป็นยาแล้ว
เปลี่ยนไซส์ไหม คุณพิลาวันน่ารักมากเลยค่ะ
ขอโทษนะคะที่แซวเล่น
ขอบคุณมากนะคะ
โอเคไปนะคะเดี๋ยวไม่ทันลุง
ค่ะ ขอบคุณจ้า
หมดบุหรี่เท่าไหร่ โอเอไปด้วยชม
ไลน์มา ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง หก สาม ศูนย์ ห้า สี่ นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ชมวิวนะคะ
บรรยากาศยามแลงนะคะ มืดแล้วค่ะ
แม่ดาเจ้าไม่ได้ไปสวดมนต์บอก
ไปอยู่ค่ะ
เจ้าจะไปสวดมนต์อยู่บอก
ไปค่ะ ป้าคำใสบ่ไปบ่
ป้าก็ใส่มันโอ้ย ยังบุญบ่ถึง
บ่
ไปไหน
สวดมนต์แล้วค่อยกลับค่ะ ถ้าถ้ากลับแล้วก็คงไม่ได้มา
เออ
เออข่อยลืมติบข้าวอยู่น้ำเจ้าเนาะ
ไปเอาโลดไปเลือกโลดคอยบ่ส่งไผ คอยขี้ข้านเขาเก็บไว้หันละไปเบิ่ง
อ๋อ นี่นะคะ อยู่หน้าบ้านลุงนะคะ มีไฟ ลุงไทยบ้านนอกก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ
ยุงเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ ยุ่งมาแล้วนะคะ ยุ่งมาแล้วนะคะผู้อีเมลข่อยกระจ้ายางท้ายไปเต็ก ยางท้ายยาง
ถ่ายคลิปค่ะ
โอ้ยใครเนี่ย คนละคนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
โอ้โห
ใครเนาะ
ป้าหวัง ของที่ขายวันนี้บ่นี่น่ะ
แม
โอ
น้
ได้ขายเยอะจังเลย อันนี้
ไหนเอ่ยของคุณวัน
อันนี้คือ
จะส่ง
สวัสดีค่ะแม่บ้านบ่อหอมอุ้ยสวยจังเลยค่ะชุดนี้นะ
ฮัลโหลว่าไง ใช่
ร้านเสื้อผ้าป้าหวังนะคะสวยๆนะคะ
โอ้ยชื่ออะไรนะชื่ออะไรที่ที่ที่ว่าสั่งตอนนั้นที่ว่าวันที่ยี่สิบจะจะมาเลือกหรือเปล่า
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สวยๆนะคะ
โอ้ลั่นเหรอ
เดี๋ยวเดินเดินไปถามหาหนูนาก่อน
สั่งอะไรสิบผืน
เดินเลาะๆนะคะอุ้ยวันนี้ไม่ได้เข้าแปลงผักเลยนะคะ เหนื่อยค่ะทำงานช่วยลุงก็เลยไม่ได้เข้าแปลงผักว่าจะไปถอนหญ้า ว่าจะไปรดน้ำค่ะแต่ไม่ได้ถอนไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารดนะคะรดน้ำ ผักชี อ้าวเขาไปไหนกันหมดเนาะนี่ หนูนากำลังจะนึ่งข้าวบอก อาพี่เฟื่อง ทำอะไรกิน
นึ่งข้าว
โหนึ่งข้าว
ไม่ได้ไปสวดมนต์หรอไม่ได้
ไปค่ะพี่เฟื่องไม่ไปบ่ เอาแล้วผู้ใดอยู่ในแปลงผัก